มันไม่เร้าใจข้างในอ่ะ
เดี๋ยวปืนก่อน
หมัดเปล่าไปแย่งดิวะ ไปเลยไปโดดดิโห
เออนี่สัตว์
นี่ดูฟึบฟึบ
อ่ะมึงไปช่วยล่างเลยกูอยู่ด้านบนคนเดียวเอง <laughs> ไอ้สัตว์พอวิ่งลงล่างก็แม่งลงกันหมดไอ้เหี้ย
ปัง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 ซ้อมซ้อมซ้อม
<laughs> ไปเจ๊ไอ้สัตว์
ซ้อมไงซ้อมซ้อม
ปังปังปังกะละมังซักผ้า
ไปใหญ่ไปใหญ่
แต่ละมือแต่ละเว้น
แต่เว้นแต่ละวัน
สองตัวอยู่นู่น
ไอบอลแหล่งใต้ดิเล่นเกมอยู่แหล่งใต้แหล่งใต้ไหน
กูตายไม่เป็นไรเลย
<laughs> โอ้ยอยู่กรุงเทพนานเหรอพูดใต้ไปแล้ว
เออ
ว่าคนกรุงเทพ
อยู่กรุงเทพนานเกิน
ว่ากรุงเทพ
คนเตบคนเตบ
คนเทพเหรอ
เออคนเตบคนเตบ
เราคนนครนะนครนะ
แต่บางทีผมก็คิดเหมือนพี่บอลนะเว้ยอยู่
คอนซี่
หรือว่าอยู่นครไหน
กรุงเทพเยอะ
คอนไหน
นครบ้าน
คอนแก่นนะ
<laughs> นครบ้าน <laughs> คนนคร
<laughs>
มันเป็นจริงไหม
แล้วแต่
คนนคร
พี่ที่แบบเรา
นะ
อยู่ใต้เยอะเอ้ยอยู่กรุงเทพเยอะแล้วพูดใต้ไม่ได้มันจริงไหมเนี่ย
จริงเหรอบอลมันตอแหล
ก็ มันก็
มันตอแหล
ถามว่าจริงไหมมันก็มีลืมลืมบ้างแหละบางคำอ่ะเราไม่ค่อยได้ใช้หรอก
มันก็แอบเขินๆนะเวลาพูดทีนึงก็เขินๆอ่ะ
บอลมันตอแหล
ไม่หรอกมันไม่ค่อยได้ใช้มันลืมไงมันไม่ชินนะส่วนใหญ่มันจะฮะ
ตอแหลบอลอย่าไปเชื่อมันมากนะ
แต่เดี๋ยว ผมอยู่แม่ผมได้พูดใต้ทุกวันอ่ะเลยอยากกินอ่ะ
มันมัน มัน ตะบอลต่อเล็ก
มันอยู่
เจ็ด
ไง
เจ็ดอย่าไปเชื่อมันมากนะมันจะหลอกยัดตูด
นี่ครับ พี่บอลมัน พี่บอลที่หกอ่ะพี่บอลที่หกผมซื้อวะ
มันกี่ยกปั่นพรื้วะ
ผัมเรื่อผัมเรื่อ
เออผมซื้อวะ
เออ ตีนี้คนใต้เพนี้มานะ
ไอ้สัตว์
มันครับอ๋อแล้วพี่ทูคนที่ไหนนี่เอา
เออ
คนนครนี่
คนได้ไหม
แต่
เออคนไหนอ่ะคนที่อ่ะ
นครนครนคร นครบ้าน
เสียงมึงเสียงมึงแต่ละคนคือปลอมมากไอ้สัตว์
อ่ะจริงไหมพี่ผมคนเอ้ยผมคนใต้จริงนะเว้ย
เอานี่
เฮ้ยผมคนใต้จริง
ผมกระต่ายจริง
เออผม
เอานี่ใครไม่มี
ไหนจริงนี่
ตายจริงตาย
เก็บเสียง
มัน
ทุนอ่ะ
แต่เนอะ
เออ
มัน
บำเรื่อ
ผมคน
กูไปยิงมันดีกว่ากูเหนื่อยแล้ว
คนใต้นะ
เอ้ยพี่ผม
ไอ้เหี้ยคอนเทนต์คนใต้เล่นเนี่ยจะหานะบอล
คนคอนจริงเนี่ย เออ
ไม่
ก็โอพีเซทีวีไง
ผม
ตอนแรกที่มันดังมัน stream มันใช้เสียงใต้นี่แหละเออใช่
พี่บูมอะ พี่บูมโอบิเซตเนี่ยแกคนใต้พี่บูม
อืม ก็ตอนแรกๆตอนที่ดังก็ใช้เสียง
แล้วไปไหนเนี่ยไปไหนกันนี่เดี๋ยวหมอกก็ไล่มาไปทำไมเนี่ย
ใต้นี่แหละ
ผมได้อยู่เนี่ย
ยิงยิงมันเลย
หิวไหม
โอ้โ
ฆ่ามัน
พี่
ห
เลยฆ่ามันเลย
บอลคนที่ไหนพี่
คนตรัง
อ๋อ
ตังไหนอะตังไหน
แค่ผมนะผม
ตังไหน
คนไม่ตรังนี่
ตังไม่ตังทางไหนอะ
งั้น
ตังทางไหนอะ
ตังค์ไม่มีอ่ะเดี๋ยวเปล่าอ่ะไม่มีตังค์อ่ะ
เออ
อีบาวมีตังไหมอะ
ไม่
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
ไม่ใช่
เม็ด
พี่บอลอยู่ใกล้ผมผมอยู่นครอ่ะ
อ่า ก็อยู่โซนเดียวแหละตรังนครใกล้ๆกัน
ใช่ มันเลยผมอยู่กลางเลยผมอยู่สุราษฎร์ผมอยู่ไกลเอาเผื่อนนะอยู่แกเอาเผื่อนนะ
<chuckles>
นี่ไปทางนี้เลยนี่
คนสุด เนี่ย
โอ้ย
ว้ายเหี้ย
ใคร
อ้าว
ก็ดีๆดิ
ผม
ไม่มันอยู่ไหนละ
อยู่ที่นี้
ผมหมดใต้นะ
แล้วไปยิงให้มันตื่นโอ้ย
ดูว่าจะโดนหัวสักนัดเนี่ย
พี่บาสสอง
สัตว์คนคอนจริงๆเลยเฮีย
ประตูมีก้อนคนคอนมีปืนนะ
กูรอละ
เออ ไอสัตว์ห้าวไง
วันนี้แหละวิ่งไปที่ลม
ยิงไปดิ
มายิงแล้ว <laughs> ยิงให้มันดูเฉยๆพี่บ่าว
คู่คู่คู่
แต่ไอ้กูเสียเวลามาดักทำไมเนี่ยเฮีย หวยเออ
แล้วลงมาด้วยประเด็น
แล้วลงไปทำเฮียอะไรน่ะ
แต่ว่าไงตอนไหน
นู่นวิ่งไปนู่นแล้ว
อ้อมมันอ้อมไปสุดนู่นเลยไปเถอะ
แล้ว
เอาหยดน้ำมา
พวกมึงแล้วแต่พวกมึงเลยนี่
มันยิงกูมัน
เอาหัวไปนะ
พี่บ่าวไปไหม
ตายวงอ่ะ
ยบยบแล้วบอลยบยบเลยนะ
เจ้าเลย
ยบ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 
ยังบิดดีนะ
โดน
โอ้โหนะ
โดนอยู่
โดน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 กูเนี่ย <laughs> โดนโดนบอลโดนโดนโดนซอมบี้นี่เต็มเต็มเลยโดนโดนโดน
ไม่เหรอแล้วพี่
โดนจูโดนจู
มันจะได้พี่บ่าว
ยุบวบวบวบ
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
อยู่ที่ม้าเนี่ยมันจะออกประตูนู้นละเดี๋ยวไปดักต่อ
สรุปคือวงแม่งอยู่ตรงเราเย็ดเมเย็ดเม
ยัดแหมม
แม่งเนี่ย
มันยัดแหมมยัดแหมม
เย่ เย่ เย่อะไรนี่
เห็นไหม
ไป
เฮ้ยสังเกตนะเราได้สไนหน้ากงบ่อยมากเลย
เออตอนในตรงนั้นได้บ่อย
เล่นมาเล่นมาพี่บ่าว
ไปดักมันดีพวกมึงอ่ะยิงแล้วก็ไปจบปิดเคสดิสปิดคอร์สปิดเคียอะไรปิดจ็อบไปเร็ว
มันมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
กูวิ่งมาอยู่เนี่ย
มันจะไปดักพวกมึงแล้วเนี่ย เร็วเร็วเร็ว
ได้เลยนี่มานี่
เอ้ยรถมีตัวหลังตัวหลังตัวซ้ายซ้ายชุดซ้ายชุด
เอามีสองตัวนะ
ชุดเลยนะโอ้ยติดติดติดเอาผมติดติดอะไรอย่างนี้
น่ะวิ่งไปแล้วนะ
ขอเล่นกับพูดนึง
วิ่งไปแล้วนะไปดิไปดิ
ไปนี่ไปนี่
พวกมึงกลับไปกันส
ผมแทิงให้ผมแทงให้ผมแทงให้
ตีผีก่อนตีผีก่อนนี่
ไปไล่พวกมัน มันอยู่หลังหินน่ะ
ตามกูมาหน่อย ล็อกไว้ล็อกไว้
ยกแล้ว
นี่ตรงนี้มันสุดมาสุดไหน
นะเดี๋ยวกูเล่นโมซินคมๆให้
วิ่งกูจะหมดดีอะไรเกมไม่โป
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ต้นนี้อยู่ก้อนนั้นตัวนึง ปาไปปาไปเคลียร์ทีละตัวหรือทีละตัว
มันใช่เหรอ
เออตรงนั้นมีอันนึง ใช่ไหม เห็นหันหลังมาเมื่อกี้
นั่น
มีตัวนึงผู้ชายหาย
กูบอก
เบาใส่ไปแล้วนึง
ร่อยจริงร่อยจริง
เรื่องนึงเรื่องนึง ก็จริงวุ้
ไอ้ฟูอยู่ไหน
ว่าหน้ากูนี่แหละ ตามมันอ่ะ
โอ้โหมันเก็บอะไรมาเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ตามมาตามมา ว่าก้อนหินหน้ากูนี่แหละ
จริงไหม เดี๋ยวรอนะ
ฮอกมา
มัน
เป็นไงเรายุบยุบเลยนี่
ผมนะ
อืม
ร่อยแรง
ร้อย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 ไหม
ร่อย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 จริงคน
ยบยบ
ร้อยร้อยไหม
ตายปลอมเลยร่อยจริง
ร้อยร้อย
ยบยบยบเลยพี่บ้า
ร้อยไหมตานี้ร้อยไหมร้อยไหมมันไปไหนแล้ว ตายแล้ว
ให้เปิดใหม่
เมตรเมตร
ตายแล้ว
ไม่เอาเมตรพี่บ้าเมตรเมตร
พวกมึงแม่งโคตรปลอมเลย
เย็บเย็ดเม็ดเย็ดเม็ดอ่ะบอล
ปลอมไม่ปลอมคนตายจริงนี้คนตายเฉยๆเลย
ฮะ ตายนี้
คนตายตั้งแต่คนตายตั้งแต่เกิดนี้
เอาเมตรลงเอาเมตรเอาเมตรไหม
ไปพูดไหน <laughs> ไปพูดไหนก็ไม่มีใครเชื่ออะไรสัก
ไอบอลปวดหัว บอลบอก นี่ไปดักนู่นเนี่ย
อย่าวิ่ง
อ่ะกูว่าน่าจะจบเนินนี้นี่แหละ
ไปดักเนินนี้ไปดักเนินนี้ถ้าอยากมันไปดักเนินนี้
กูว่าน่าจะจบเนินนี้อ่ะ
เนินนี้แน่นอนแน่นอน
บ้ามีเมตรยังพี่บ้า
เฮ้ย forward grip กับกล้องใครไม่มี บอลเล่นเลย
ไม่มีกล้อง
แอร์ไม่อะดิ
ไม่กล้องเอานี่เอา
ผมไม่มีโฟร์
มีกล้องแล้วมีกล้องแล้ว โยนไปได้เลย
กล้อง
เอานี่
ผมมีห้วยได้นะพี่
มีเลเซอร์ไหมใครมีเลเซอร์
มีเลย ฮะไม่มีเลยเธอ
มีใจไหมมีใจไหมมีใจไหม
ไม่มีอะไรเลยเหรอตัวผม บางอย่างโจ๊กอะ
อย่าโจกนะ
ไม่อยากก็
มีเบิ้ลมีเบิ้ล
ไอ้ยาเลยน้ำหมด
เดี๋ยวไปฉีกไปอยู่ตรงนี้สักสองเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายสองนี่สไนอยู่นี่แหละโล่งๆจะได้โดนก่อน เพราะทางนี้กูมีต้นไม้กูโดนกูลอยลงต้นไม้นี่
แล้วเราค่อยไป ใช่ตกแล้วเราเก็บ
ไอ้ยา พูดเดี๋ยวพูดทำแบบนั้นนะ
ผมเพื่อ
ไอ้ยาเลย
รักเพื่อนที่
เดี๋ยวมึงโดนโปรมึงก็รู้นี่
อ๋อ
อยากกันแรง พี่บ้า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 
เอ้ยวิ่งข้ามวิ่งข้ามเอาดิ ไม่อยู่กับกูเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่ใครอยู่กับกูเนี่ยไม่ช่วยกูยิงเลย
เออ ลอยเต็มหัวเลยนี่
อ๋อรอยรอยรอย
เออช็อต รถชองพี่บ้ารถชองรถชอง
อ๋อมัน
รถสองรถสองเอ้ยรถสอง
รอก
อ๋อ
สวง
รถสองวัดเจ็ดไหมอ่ะ
รถชอง
ไอ้เข้าหัวเยอะเข้าหัวเยอะ
อีโดนนะ
เนี่ยพอไอ้แบบเนี้ยขอแค่เข้าตัวมันก็ตายแล้วนะเมื่อกี้
ไอ้บอลดูนี้เนี่ย
มีตัวมั้ย
เออผีวิ่งไงผีวิ่งมานี่นี่แต่เดี๋ยวฝั่งนี้มี
มีอีกมีอีก ก็ตี้มันนั่นแหละ ทำไมไม่ตายนี่เมื่อกี้
มันเข้าไปฉุบเพื่อนเลยพี่เบ้า ผมยิงไม่ได้
มันเลย
ผมยิงไม่ได้ไม่มีรู้
ครับ
มันขึ้นเลยมันขึ้นเลย
ว่าเดี๋ยวโด นโปลูเลยสัตว์
เล่นมานานโปรเอาไปเด็ดอ่านะ
ดูชื่อกัน
จะรอสะพานกระโดดลงเลย
ไอเวลน้อยๆนี่เต็มเซฟนี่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  X M M K
กูกลัวมากเลยเวลน้อยๆเหรอ
อะไรนี่นี่เนี่ย เวลพวกเวลต่ำกว่า30เนี่ยอันตรายเนี่ยเวล12นี่นี่นี่เลข12เนี่ย
เนี่ยเก่งเลยแหละกูบอกไอ้ตัวนี้
นั่นไงเก็บแล้วเห็นไหมหนึ่งตัวเลยเห็นปะ มันยิงพรีเมียมแดงตายโอ้โหด
มีเวล 11 ด้วยเห็นปะ
เฮ้ยกูเห็นเลเซอร์นี่
มันบ้านนั้นมีสองตัว
โอ้โหวงไปซ้าย
นี่วง
โอ้โอเค
ปาแลนแล้ว
ไปแหลนกลับแหลนกลับมาดำเฮียอะไรนี่
ไป
แค่วิ่งแค่วิ่ง
เอ๊ะ
ไปขึ้นเขาเขาเดิมเรา
เขา ไปเฮ้ยดักหน้าบ้านกันเดี๋ยวจะต้องออกนั่นออกแล้วนะ
ไปขึ้นเขาเบน ดัก
ว้าว
เออ
รอยบ้านพี่เบา
ยบยบไว้ยบยบเลยนี่
อร่อยแรงอร่อยแรงแก่อยู่ว่ะ
โอ้มันโดนไล่แล้วมันโดนแล้วไปขึ้นไปขึ้นเขากัน
ไปพี่เบาไป
ไปอยู่เขาเบนอ่ะ
คนใต้จริงพูดยังไงให้ดูบอกมา
ไม่รู้เหมือน
เดี๋ยวกูจะดักมันก่อนนี่
คนใต้แม่งก็พูดภาษาไทยด้วย
นี่ต่อ
ฮะ
เดี๋ยวเราโดดเข้านี่ก็รอดแล้ว
มึง เดี๋ยวมึงชาร์จคนเดียวเลยเหรอ
ไม่
ตามผมตามผมตามผมตาม ไม่ตายฟรีนะ
ดัก ดักนี้ใคร ยืนนี่
กูเคาะให้นะมันอยู่ระหว่างบ้านแดงกับบ้านสองไอ้บ้านฟ้าบ้านสองชั้น
กูจะดูตัวชุบชีวิตนี้
มันอยู่ร่องกลาง
พี่เบาเราจะเดินข้างนู้นมาพี่เบา
มันจะผ่ากลางอ่ะรอ
ไม่มันมาทางนู้นเลย
มานาที
เราขึ้นมาดูก่อนนะ
อยู่หลังบ้าน
น่าสนใจ
นี่ไม่ทันละอันนี้ต้องขึ้นบ้านนี้
วิ่งแล้วนี้
เอ้ยมันอยู่นี่เข้าบ้านนี้นะ
โอเคเอ้ยถอยกบถอย
เดี๋ยวพี่เบา
ถอยมาได้เปล่าถอยมาถอยมา
เดี๋ยวโดนวง ไปต้นเล็กถอยเลย ล็อกไว้นี้ล็อกไว้ ได้ไหม
ล็อกอยู่
ไปเลยขึ้นเขาไปสุดเลยคนนึงอ่ะขึ้นไปเลย
ล็อก
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
โดนยิงไปแล้วโดน
เดี๋ยวกูถอย
วิ่งลาย ต้นไม้มาได้วิ่งลายต้นไม้มาได้
เดี๋ยวขอดูข้างบนแป๊บนึง
วิ่งมากบมาบอลล็อกไว้
ไอ้มุมวิ่งมาซ้าย
ไป
ตาย
กบจะตายแล้วนี่
จบไม่ว่า
ผมรักเห็น
โอเค
ไหนเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนยิงไปอย่างเยอะ
วิ่งแล้วบอล
กิ๊บ
ไม่เป็นไรได้เปรียบอยู่
ใช่
บอลไปอยู่ซ้ายนี่ เดี๋ยวรอเก็บของเพื่อนไม่เป็นไรกบเดี๋ยวแบกให้5ตัวเอง
เดี๋ยวเลยพี่
ท้ายตึกจะมีเปล่า
จะมี รอ2ตัวนี้ก่อน มันจะต้องข้ามถนน
มันจะเหลืออีก3ตัว
โอเค วงโดนพวกมันก่อน ชิบหายแล้วโดนเราเนี่ยแหละ วันมึงรอดเดี๋ยวกูวิ่งต่อออก
เฮ้ย อยู่ที่นี้อยู่ที่นี้อยู่ในนี้ เหลืออยู่ในนั้น แต่ไม่รู้อยู่ครบไหมนะ โอเค
บอลวิ่งออกแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว อยู่นี่อยู่นี่
บอลวิ่งออกแล้วนี่เอานี่
รอ
ผม
อุ้ย กูยิงโดนแล้ว
เฮ้ย วะ ผมนะ
ตีนี้ตีนี้ตีนี้ เดี๋ยวกูไปแปะต้นไม้นี้ก่อน
เลยเม็ดเดียวเลยเม็ดเดียวผมเลยเม็ดเดียว
เล่นไปเล่นไปอยู่ต้นไม้นี้มันอยู่นอกวงมันอยู่นอกวงเล่นได้เล่นได้
มันจะเข้าต้นไม้นี้นะระวังนะ มันจะเข้าต้นไม้นี้นะ
มีระเบิดให้ลูกนึง ต้นไม้นี้มีนะ
หนึ่งไง
พี่ล็อกตัวไกลๆพี่เออล็อกตัวเนี้ย
ไอสัตว์ damage กู500แล้วไม่ได้สักตัวแล้ว
ออกซ้ายแล้ว โอเคเหลือต้นไม้
บอกตายนะพี่
เหลือต้นไม้
ไอ้มันโดนยิงอะไรอ่ะมันโดนต้นไม้ยิงอ่ะเอาเฮ้ยตัวเดียวจบแล้วมันไม่น่าจะเล่นแล้ว
เอาเม็ดเดียวเม็ดเดียวนี่สวยๆนี่เดี๋ยวยิงพุ่มนี้
จบนี่ ไม่อยู่ต้นไม้นี้เลยนี่
เอ้า
ว้ายแปลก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 
กูเห็นนะ
แปลกแปลกๆนะแปลกๆนะ
บอลวิ่งแล้ว
แปลกแปลกนะ
เออแปลกๆนี่แปลกๆนี่
เอ๊ะแม่สุดท้าย
แปลกๆแปลกๆนี่
แต่ของซะหน่อย
ไอสัตว์